สวัสดีทุกคนตอนนี้ 5678 มี TikTok แล้วนะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ
ไอ้สัส
โอเคพี่ปอลอผมส่งที่นอนแมวไปให้เพื่อน้องจะชอบแต่พี่อย่าไปแย้งน้องมัวมงนอนนะ
กูตัวอย่างกับควายไอ้ไนท์มึงเอ้านินจามันแบนไอ้เหี้ยเอามาไปต้อนไปก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยชอบแม่งเลย ตัวอย่างกับควายไอ้ไนท์ จะนอนยังไงแต่ ชอบพี่มากครับกดไลค์ให้แล้ว4 ทีพี่
ไอ้สัส
แมวพี่อร่อยไหมครับ
มาลองแดกดู
Wild, beckoning me
โอ้ย
to return. The spirits of the earth heals all wounds. Listen to the wind's summon.
ขอมินิฮาร์ก่อนจัดไป สัตว์
I am ready for what lies ahead.
ไม่ต้องเอาให้หายสงสัยแพ้ห้างมันกูก็อยากรู้เนี่ยไอ้เหี้ย
My task seems simple.
ว่ามันเป็นเหี้ยอะไร เวลช้าจัง
I hear your summons.
อาจจะเป็นเพราะคีป หรือว่ากูจังหวะทอร์นาโดกูอะข้างบนกูทอร์นาโดแล้วโดนคีป2เกาะ2เวฟลุมอันนี้2สแต็กกระทืบ
I'll be as quick as I can.
วอเจอร์ อาจจะพลาดตรงนั้น
What is your wish?
แต่อะไร เราสงสัยเราก็ต้อง ให้ถามเขาไปลอง
I hear your summons.
สงสัยต้อง ลองเดียว
My task seems simple. I am ready for what lies ahead.
เปลืองยาสูบเลยเฮีย ไอ้แม่ยิบ
Listen to the wind's summon. I hear your summons. As you say.
ผมเห็นในคลิปเขาดูดเลือดเล็กมาคุมคีปเพิ่มตั้งแต่ต้นเกมชิ้นแรกเลย ทำไงให้มีวงมีคีปเกิดกดอัลติเนตครับ
I'll be as quick as I can.
กดอัลติเนตกดอัลติเนต สูบยาลดอะไรลด
I hear your summons.
ซุปเปอร์คูลครับน้อง
I can hear the call of the wild, beckoning me to return. Listen to the wind's summon.
ซุปเปอร์คูลองุ่น
I have had enough of you. I can hear the call of the wild, beckoning me to return. The spirits of the
ไอ้สัส
สู้ๆนะลุง
earth heal.
ลงพี่มาเซอร์มองของครับ
ยาวสองตัว
I am ready for what lies ahead. I can hear the call of the wild, beckoning me to return. Go get 'em, buddies. My task seems simple.
อ่ะให้มีภาพหน่อย
The spirits of the earth heals all wounds. What is your wish? For the forest.
The spirits of the earth heals all wounds. I can hear the call of the wild beckoning me to return. I have had enough of you. What is your wish?
เออ
The spirits of the earth
วู้
heals all wounds.
ไอ้เหี้ย ไม่ พลาดแล้วโว้ย
I am ready for what lies ahead.
ไอ้น้อง
Not every wound is meant to be healed.
จบละภาพกู เป็น skeleton อีก
I can hear the call of the wild beckoning me to return. Listen to the wind's summon. I'll be as quick as I can. Go get 'em, buddies. What is your wish? Not every wound is meant to be healed. The spirits of the earth heals all wounds. I am ready for what lies ahead. My task seems simple.
ค่าขนมน้องม่อนรออีก 10,000 ที่เงิน ดิจิตอลนะครับ
Listen to the wind's summon.
ครับผมขอบคุณมากไอ้เหี้ยเอ้ย
The spirits of the earth
ไม่ต้องเอาให้กูหรอก
heals all wounds.
ผมอายน้ำเสร็จแล้วพี่
มันเรื่องของมึงดีไหนไอ้เหี้ยบอกกูทำไมอะ มาว่ะกูมีภาพเลย กูหายสงสัยปะออกเกมได้ เข้าไปเล่นกัน โคตรชอบมากแล้วสดไม่แจ้งเตือน
Blind band.
เอาเป็นว่า ไอ้เหี้ยกองเหี้ยเนี่ยอย่าไปเสนอหน้าสแต็กนี่คือเพิ่มเลเวลเราไอ้เหี้ยอย่างมหาศาล แล้วก็ไม่ต้องกระแดะไปแกงกลางด้วยตอนนี้เก็บแค่รูนพอ อันพอดิลอมแม่ง
Let's get it on. Haste.
เอาได้เฉยเอา กูแถมคลิปมึงซะด้วยเอา โอ้ตัวเดียวก็บอกให้กู
เดโดนะที่55บวก
มันมาเลี้ยงเมดเบย์เนี่ยไม่เลี้ยงเกาไอ้สัตว์ อาหี
เอ้ยบอกให้กูหายสงสัยทีว่ากู จะต่อเลือดไอ้เฮียวอเจอร์หลอดทำไมวะเนี่ยโอ้โหคุยเอ้ยกูโง่จังวะ
5 6 7 8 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 5 6
ไอ้ไหนมึงเลิกปัญญาอ่อนดิ ไอ้เฮีย
Enemy hero missing from middle.
แล้วนี่เฮียอะไรครับเนี่ย บอกกูที งงเหมือนกันตอนนี้ จริงเฮียเลี้ยงโนเฟเลียดีอย่าเอ๋ยเฮียโคตรชอบแม่ง
พี่ตั้นสุดหล่อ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 
เอ้ย ไหนมึงไปกินเฮียอะไรมาวะดูดีดๆนะมึงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะมี
เอ้า
คอแล้วเนี่ยไอสัตว์มึงเก็บคีย์มาฆ่าไอ้เหี้ยเมดเบย์นี่
Enemy hero missing from middle.
สวัสดีครับ 219X สวัสดีครับ
Enemy hero missing from middle. Enemy hero heading top.
Support หาย นิมหาย
Enemy hero heading top.
เอาเป็นว่ามีภาพนะ ถ้าเราแบบไม่เสนอหน้าไปสแต็กคีปอะ เสนอเหงือกไปแตะคีปไงกูอะ ทีหลังอะไรทีหลังอย่า
เอ้ยมึงมาเอาได้ปะกูมีคอเนี่ย
รอกูแป๊บ
นิมมันไปแล้วเนี่ย มาได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงเข้าใจคำไหมว่าเดินอยู่ ไอ้เหี้ย เอา ร้านกูหายามึงเหรอ
เฮ้ยกูไม่ได้รัด
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Enemy hero
15 วิมีอีกรอบมึง
Massacre!
ฮันเตอร์มีผ่าปะฮันเตอร์ เหรอ
ป่วยชิบหายชีวิต
Double damage. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Trick or treat or murder.
มีภาพมีภาพมีภาพ ห้ามสแต็กคลิปก่อน ไม่ใช่มาเช้าจังเช้า เช้าอะไรเช้าเพ มีภาพตรงที่ว่าเราไม่อะไรไม่ไปตัดคลิปก่อนนะ อย่าหาทำนะสัตว์ ดูโง่เลยไปแตะคลิปก่อนเนี่ย เล่นแบบนี้ยากเลยยากไปเรียกย่ามึงมาสัตว์
Invisibility. Serial killer. Ultimate Warrior. Double tap.
เปล่าสนใจเป็นรถด่วนป่ะ
ดีครับลุงเจอกันทุกครั้งที่แดกข้าว
ขอขวดหน่อยดิขอขวด สวัสดีครับชาโด ขอขวดหน่อยเต่า เฮ้ยแค่นี่
Have destroyed a Hellborn tower.
คุยบอกให้เอาขวดมาเดี๋ยวกูจะเติมขวดให้ แม่กลับบ้านไปสัก คุยไม่ตอบไอสัตว์โดนไหมไอ้เหี้ย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
วาร์ปนี้เอาไป10 บาท
เอาไป ไอสัตว์มันปิดแล้วไอ้เหี้ย ไปจัดแม่งทีเดียวไอ้เหี้ย แม่งปิดเลยคุย บอกมันรับไม่ได้ แม่งรับไม่ได้แม่งจัดให้กูเลย เฮ้ย นี่ทำอะไรกันวะอีกทีมไอ้สัส มันกดปิดไปแล้วเฮีย วับ
Haste.
วับมอลล็อก มึงโดนวับมอลล็อกไปไหม เครียด ไม่ใช่คนไทยเหรอไม่รู้ล่ะ กูจัดแม่งกลับบ้านแล้วหนึ่งดี คนอะไรไม่รู้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กดตัวเรากับคีปกดตัวไหนผมกด เลข3เลข4 3 4บนคีย์บอร์ด
Doodle-doo.
The Legion have destroyed a Hellborn tower. Double damage.
คลิปเกิดละ <laughs> ไม่มีเหี้ยทำกูรอคลิปเกิดไอ้สัตว์ ลุมกดธงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูยืนรอคลิปเกิดครับการกระทำกูทำไปมีเหตุผลครับ เขาเว้ย มึงนึกกูจะมายืนกดเล่นๆเหรอปัญญาอ่อนแล้ว อ๋อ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  อ๋อ อ๋อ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 สนุกใหญ่เลยทีนี้มึง อ๋อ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 ไอ้เหี้ยตอนแรกมองไม่เห็นนะว่าตีสัตว์ เหี้ยนี่แอบใส่นะไอ้เหี้ย จะเต่าไอ้สัตว์ แอบ ยังแอบใส่นะ เอาวะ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  เอาวะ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  เอาวะเอาวะ เอาวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอาวะ แม่งยืนซัดคีบกูเหี้ย
แม่มันจะหอมฉุย
สนุกใหญ่ไอ้เหี้ย
มึงจะวาร์ปกูทำเหี้ย
ไอ้สัส
ผมอยากโดเนทให้พี่เยอะๆนะ แต่ไม่รู้จะพูดอะไรดี
มึง กูยังไม่ได้นอนไอ้ไหนไอ้สัตว์ปั่นประสาทที่อะไรไม่ต้องมาปั่นกู ปวดหัว ดูโดเนทมึงแต่ละอันกูปวดหัวไอ้ไหน
สวัสดีครับ ผมไนท์เป็น Video editor จากช่อง 5678 นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง 5678 ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมให้ผมตัดต่อคลิปเป็นประจำ อย่าลืมไปซื้อน้ำยาพ่นยุง Green Buster น้ำยาพ่นยุงที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในการกำจัดยุงนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของ 5678 ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ